ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามายาวนานหรือว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับก็ขอให้ชมคลิปให้สนุกและอยู่กับเราไปนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโลนินด้วยนะครับสำหรับการส่ง Super Thanks เข้ามานะครับบอกว่าจัดไปครับค่ากาแฟนะขอขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณหัสวัฒน์ด้วยนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามานะบอกว่ารีวิว T110E5 หน่อยครับได้ครับรอหน่อยนะครับ ขอขอบคุณคุณซามูไร073นะที่ส่ง Super Thanks เข้ามานะครับขอขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณพีรพัฒน์นะที่ donate ทาง True Wallet เข้ามานะครับบอกว่ารีวิว Object 777เวอร์ชัน2หน่อยครับก็ช่วงนี้รีวิวเยอะนะครับรอนานนิดนึงแล้วก็คันนี้เคยรีวิวไปแล้วยังไงก็ดูของเก่าไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณคุณอัศนีนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่ารอติดตามชมทุกวันครับพี่ นิกายเป็นว่าตอนนี้เสพติดคลิปพี่ไปแล้วขาดไม่ได้เลยครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆนะฮะ ขอขอบคุณคุณลองฮีนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่ารีวิว Object 77เวอร์ชัน2หน่อยครับแหมขอเข้ามา2คนเลยนะครับก็ยังไงก็ต้องรอกันนิดนึงนะครับ ขอขอบคุณคุณสราวุธนะที่ส่ง Super Thanks เข้ามานะคนนี้ก็ส่งเข้ามาประจำเลยขอขอบคุณมากเลยนะฮะ ขอขอบคุณคุณติ๊กซาบูมนะครับ ที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่าทำคลิปสนุกออกมาเยอะๆนะครับได้ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอขอบคุณ Master X นะที่ donate ทาง True Wallet มาบอกว่าพี่ครับแนะนำรถ TD หน่อยครับ ถ้าเป็นสายวิจัยถ้าเป็น พวก sniper ก็แนะนำเป็นของเยอรมันก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทางสวีเดนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าชอบบูบูบวกบวกก็ไปทางอิตาลี ที่เป็น autoload ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นทางญี่ปุ่นก็ดีครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะที่ให้การสนับสนุนมาตลอดเลยนะขอขอบคุณมากจริงๆครับ
I know why you cry, but it is something I can never do.
สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชม World Class Replay กันกับ BZ-176 นะครับ เป็นรถพรีเมียมจีน tier 8 ติดจรวดนะครับ แล้วก็ปืนโกง รถโกงนะค่อนข้างจะโกงเลยทีเดียว ซึ่งผู้เล่นชื่อว่า Blast แหมมาถึงนี่ก็วิ่งขึ้นมาพยายามจะยึดตรงกลางแล้วก็โอ้โห ซัด Scorpion G ไประยะไกลครับ โดนเข้าไปเต็มๆครับ 788 แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นมา ยึดตรงกลางได้นะครับ แล้วก็มี mark ถึง 3 mark ด้วยนะครับ คนนี้เอาเรื่องจัดๆ อยู่ใน map เหมืองครับ ชะโงกมาอีกทีก็ซัดเข้าไปครับ ชาฟูตัวครับ 809 แล้วบล็อกชาฟูตัวได้ด้วยนะฮะ โอ้ มันสมกับที่เป็นรถโกงจริงๆนะ อยู่ใน map เหมืองเกิดทางฝั่ง ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็อยู่ในห้อง tier 9ซะด้วย โอ้ยโดนมานัดหนึ่งครับสำหรับ M449 เนี่ยนัดนี้สวนกลับไป 773 ครับแลกกันไปแลกกันไป โอ้โห สองเท่า โดนเข้ามา 300 กว่า ซัดเข้าไป700 กว่าเกือบ 800 โอ้โห T30 เหมือนจะเผลอนะ เหมือนจะเผลอเผลอไม่เผลอ เอ้าแต่ M449 แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ นิ่มๆไปครับสำหรับ E75 เต็มท้ายครับ 802 อยู่ในห้อง tier 9ซะด้วยนะ โอ้โห ไม่มีจองครับเกมนี้ แล้วยึดตรงกลางได้ด้วย สบายเลย รอโหลดแล้วก็ออกมาซัดอย่างเดียวครับ ซัดอย่างเดียวครับ แต่สกอร์ตอนนี้ 0-2 ครับ สกอร์ดู โดนนำเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าไปโดนตรงไหนเข้า <laughs> หายไป2คันนะเนมเลสกับองคลักษ์ ยึดขึ้นมาได้ก็วนไปวนมายังไม่ได้ทำอะไรครับ ทั้งฝั่งตะวันออกฝั่งนี้ก็ไม่มีคนดูครับบลาสน่าจะชะโงกมาดูด้วยตัวเอง ฮัลโหล ไม่เห็นใคร มี T54E1 ตรงนี้ครับ กดได้ไหม พยายามจะกดครับ แล้วก็เต็มหัวครับ โอ้โห 759 เสียงยิงนี่สะใจมาก แล้ว damage ก็สะใจเช่นกัน <laughs> โอ้โห เอาเรื่องจัดจริงๆนะ คันนี้นะ โหดมาก โหดมาก ไกลๆครับเป็น Centurion AX อ๋อขออภัย ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 10ซะด้วยนะครับ Centurion AX นะ ไกลๆครับระยะ 477 เมตร แหมเงียบโอ้โหไม่รู้อะ ปิวไปไหนหรือว่ายังไง คือมันไกลมากครับมันไกลมากแล้วก็ บางทีกระสุนมันเดินทางไปมันต้องแบบเผื่ออะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเผื่อไม่พออะไรอย่างนี้นะครับ โหลดเสร็จครับเอ้า T30 เพิ่งจะยิงนะครับแต่ว่าคนที่จะรับเคราะห์ก็คันนี้แหละนะเรียบร้อย M449 เห็นเดินเข้ามาอย่างนี้โดนแน่ๆครับเรียบร้อยไปเป็นคิวแรกของเขานะครับ M3Y ครับบลาสบอกแลกกันได้นะ M3Y หันแบบนี้ก็ ตูดดีครับโอ้โหไม่ตูดครับตัวเลยครับเต็มๆครับ648เรียบร้อยครับ2 kill easy ไป easy ไป แต่สกอร์ตอนนี้2-6ครับโอ้โห ก็ตามอยู่เยอะนะครับไม่รู้ไปโดนตรงไหนเข้าเนี่ยหายไปเยอะเหมือนกัน T54E1 แล้วก็ Centurion AX แหมไม่ได้ครับ ถอยครับ ถอยครับ แล้วตามอยู่เยอะซะด้วยตามอยู่4แต้ม ชะโงกใหม่ครับ โอ้ยโดน E75 มานัดหนึ่งแต่ว่าเอานี่ครับเรียบร้อยครับ T54E1 ได้มาอีก550อีกคิวหนึ่งเป็น3คิว ถอยครับ ถอยครับ <laughs> โอ้ค่อยๆเก็บทีละคันทีละคันนะ เอาลูกทองมาเยอะพอสมควร เอาลูก AP มา6นัดซึ่งตั้งแต่ต้นเกมนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้นะลูก AP E75 ใกล้ตายแล้วนะเหลือเลือดอยู่แค่300แต่ E4 ครับขึ้นมา ขนาดนี้เลยนะแล้วหันเผลอๆก็ซัดเข้าไป801ครับเต็มๆครับ801คือคันนี้เป็น tier 8นะ Heavy Tank tier 8ที่มี damage พอกับ E4 tier 10เลย โอ้โหโหดโหดจริงๆนะครับ ยิงกัน 700-800 เป็น tier 8ที่โหดสุดๆ ตรงนี้เห็น T54 มอด1แต่ว่า หายไปแล้วนะมีอะไรบังอยู่ เต็มแบบนี้เรียบร้อยครับ883โอ้โห ปืนโหดไม่พอยัง snipe ได้อีกนะ <laughs> Heavy Tank Sniper แต่ก็ ไม่ถือว่าเป็น sniper ได้ไหมคือมันยิงได้อะเขาไม่ได้ไปอยู่หลัง map นี่คือเขาอยู่ตรงกลาง map เลยนะ มันไม่น่าเกลียดไง แต่ยิงระยะขนาดนี้เอาเรื่องนะเอาเรื่องจัด จะโงกหน้ามาดูหน่อยครับตรงนี้ ไม่เห็นใครทางขวามี Centurion AX อยู่ ไกลๆเลย เห็นอยู่นิดนึงอ้าวถอยมาอย่างนี้ก็ โดนด้วยเห็นลูกย้อยไปนึกว่าจะ เหินข้ามไปนะ ย้อยไปโดนท้ายพอดีครับ726 damage เก็บ Centurion AX ไปอีก kill นึงเป็น5 kill โอ้โหนี่ห้อง tier 10นะเนี่ย ยิงแบบไม่ได้เกรงกลัวเลยนะ ยิงไป 8,000 แล้วอ่ะ 8,200 แล้วอ่ะ 8,200 กับอีก5 kill Last spot ตรงนี้ครับฟอร์ดครับ โอ้โหทำให้สกอร์ตอนนี้นี่7เท่าแล้วด้วยนะครับ เป็นตัวแบกเลยนะแบก tier 10ด้วยซ้ำแบกทั้ง damage แบกทั้ง kill โอ้โหเอาเรื่องจัด นี่เล็งรอเลยครับเล็งรอฟอร์สเลยครับ เห็นเมื่อไหร่ยิงเมื่อนั้น Scorpion G ทางขวาอยู่หลังหิน ยิงได้ไหมเอ่ยเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ มุมกดไม่ได้ครับ ลองชะโงกมาฝั่งนี้ ดูพุ่มหลังครับ8-7ครับตอนนี้สกอร์ดูดีครับ ตึงๆตันๆอยู่นะตอนนี้ ชะโงกมาฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง เผื่อมีใครมาทางนี้ก็ยังไม่เห็นใครบลาสเข้ามาเช็คนะ เช็คทุกทิศ เอ้าสโกด้า T27 ไปโผล่ตรงนู้นเลยนะครับสโกด้า T27 นี่ทะลุไปถึงนู่นเลยบลาสจะเข้าไป ช่วยรับนะแต่ก็ต้องระวังทางซ้ายมือด้านหลัง จะเอ๋ มีบ้านบังอยู่นิดนึง แต่เห็นอยู่ครับแล้วก็โอ้โหเต็มเต็มครับ เต็มเต็มครับ891เต็มตูดเหมือนกันเนี่ยแล้ว T30 ขึ้นมาแล้วครับ T30 ขึ้นมาแล้วครับ รอโหลดครับ T30 กับเรานี้เลือดเหลือพอกันเลย750เท่ากันเลยนะครับบลาตั้งปืนรอให้เขามานะ ขอเต็มๆนัดเดียวอาจจะจบเหมือนกันนะสำหรับ T30 ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะตอนนี้10เท่าก็จริงนะครับแต่ว่าทีมนี้เขาลงไปเดฟกันต่ำที่ฐานกันหมดแล้วนะครับเหลือบาสคนเดียวที่ อยู่ตรงกลางแมปนะครับ บอกเพื่อนช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย ทุกคนกันเงียบครับ บอกให้ฟอสเข้ามาช่วยนะฟอสก็เงียบครับ <laughs> บอกอย่าแคมป์อย่าแคมป์ ตัวเองนี่ก็ถ้าไม่มีใครช่วยจริงๆหรือว่าไม่ไหวจริงเนี่ยอาจจะถอยหลังลงนะ T30 ยังไม่เข้านะครับ T30 ก็ น่าจะรอเพื่อนเข้ามาสมทบด้วยนะครับฟอสฝั่งตรงข้ามครับเขาดันลาย1ครับ
Support my position.
แล้วฟอสฝั่งเราก็เข้ามาช่วยแล้วนะครับ เลือดยังเต็มนะเข้ามาสวยๆอ้าวชาวคูตัว เต็มๆครับ816ครับแล้วก็ถอย ลงครับหนีครับ ก็ต้องยอมให้เขายึด บนภูเขาไป เพราะเขาขึ้นมาถึง2คัน แล้วก็บอซิกตรงนี้ เล็งจะแล้วก็เรียบร้อยครับ เน้นๆเข้าไปครับ721โอ้โห โหดจริงๆ หันมาดู damage อีกทีหนึ่งนี้ยิงหลักหมื่นแล้วนะ <laughs> โอ้โห tier 8คันนี้ยิงหลักหมื่นแล้วครับ ด้านหน้า E4 ครับ E4 ครับ tier 10 TD tier 10ยังไงดีครับ ก็ ถ้า E4 ยิงเข้ามาก็หนักอยู่เหมือนกันนะ หัวแท็กไปเรียบร้อยครับ
The more contact I have with humans, the more I learn.
ส วยๆครับ 7 คิว โอ้โหเอาเรื่องจัดเหลือคันสุดท้ายครับฟอร์ดครับ ตอนนี้7 kill แล้วอีกคิวเดียวก็เลดลี่วอเตอร์ครับ ส่วน damage นั้นทะลุหมื่นไปแล้วนะครับฟอร์ดบลัสมาตั้งปืนรอเลยนะครับแล้วรอหันข้างก็เรียบร้อยครับ8 kill easy ครับโอ้โห 11K โอ้โหสุดยอดมาก ในเกมนี้นี่โหดจริงๆนะโอ้โหโหดมาก เป็น tier 8ที่โหดมากๆนะสำหรับ BZ-176 นะ โอ้โหไม่ได้เกรงกลัวเลยอยู่ในห้อง tier 10แท้ๆนะครับ กับ tier 9 tier 10 นี้วัดกันได้เลยนะครับก็ M แตกไปเรียบร้อยได้เอ Tanker นะครับได้เหรียญ Lady Water มาด้วยนะเพราะว่าได้ไป8 kill พอดีเลยนะครับ แล้วก็ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ Tanker Sniper มาด้วยนะโอ้ไม่น่าเชื่อก็ยิงไกลไป หลายนัดอยู่นะหลายนัดอยู่ได้ Top Gun มาด้วยครับเพราะว่าเกิน6 kill ด้วยนะครับได้เงินมาถึง 530,000 เลยนะครับแล้วก็ค่าประสบการณ์ 26,600 6,000 กับ 53 นะครับชื่อในเกมก็ blast underscore 3T เลยยิงไปโอ้โหเพียบครับ เพียบจริงๆนะแล้วแต่ละนัดนี่แบบ โหดสุดๆนะ 700-800 ทั้งนั้นนะครับ 700-800 ทั้งนั้น ยิงไปทั้งหมด 11,147 damage นะครับ8 kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบๆสูงถึง 2,847 เลยนะโอ้โหโหดมากโหดมากเพราะว่าเจอ tier 10นะ ยิง17นัดเข้าเป้า16เจาะเกราะ16คือพูดง่ายๆว่าพลาดไปแค่นัดเดียวแล้วก็เจาะเกราะเข้าทุกนัดที่ยิงโดนนะโอ้โห โหดจริงๆ damage รวมนี่ก็ 11,000 เลยนะ 11K นะครับ แล้วก็มีบล็อกไป 1,260 มี assist อีก 1,673 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 4,800 เท่านั้นนะครับค่ากระสุน 120,000 แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 20,000 เหลือเงินมาใช้หน่อๆเลย 380,000 นะโอ้โห โหดมากๆโหดจริงๆ เรียกว่าเป็น Heavy Tank ที่แบบ รถถังหนักมหาโหดจริงๆนะเป็นรถถังหนักมหาโหดจริงๆนะสำหรับ BZ-176 นะแล้วก็คนนี้ก็โหดด้วยนะวันนี้ก็เลยต้องเอามาฝากกันแหละเพราะมันจริงๆแล้วก็สะใจจริงๆนะกับ damage แต่ละนัดที่ยิงออกไปนะใครที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่อยากสนับสนุน Nicky TV ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้หรือว่าจะส่ง Super Thanks ก็ยินดีนะครับแล้วก็พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ